สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเปลี่ยนเลนนะครับการเปลี่ยนเลนสำหรับมือใหม่นะครับสมมติว่าเราวิ่งนะครับไปต่างจังหวัดนะครับรถมีสี่เลนนะถนนมีสี่เลนนะครับถนนมีสี่เลนนะครับเราวิ่งไปปุ๊บนะครับ เราวิ่งมาจากข้างทางนะครับ เราจอดทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเข้ามาปุ๊บนะครับ วิ่งออกไปเลนที่สองเลนที่สามนะครับนะครับ เราจะมีวิธีสังเกตยังไงมีวิธีดูยังไงนะครับ แล้วเมื่อเรานะครับขับรถไปแล้วนะครับอ่า ปุ๊บ ระหว่างทางนี้เราจะแวะเติมน้ำมันนะครับ เราจะแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เราจะเลี้ยวจากเลนสามไปเลนสองจากเลนสองไปเลนหนึ่งเพื่อเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ เพื่อจอดข้างทางยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะในการขับรถนะครับในการเปลี่ยนเลนสำหรับมือใหม่นะนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับในการเปลี่ยนเลนนะครับ วิ่งเข้ามานะครับ สำหรับ เลนต่างจังหวัดที่เป็นสี่เลนนะนะครับ เราวิ่งมานะครับเลนซ้ายสุดเราเข้ามาในเลนแล้วนะครับ เราจะเข้าเลนกลางยังไงนะครับ วิธีเข้าเลนกลางนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้านะครับ มองกระจกมองข้างก่อนครับว่ามีรถวิ่งมาไหมนะครับ ดูรถดีๆครับว่ารถเขาวิ่งเข้ามาใกล้รถเราไหมนะครับเอาความรู้สึกนะดูครับถ้ารถเขาเริ่มเข้ามาใกล้ๆอ่ะเราก็ ขับตรงไปก่อนครับ ขับตรงไปก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้คันข้างหน้านะครับแล้วก็ยกคันเร่งครับนะครับยกคันเร่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ค้างคันเร่งไว้นะครับเพื่อรักษาระดับความเร็วนะครับแล้วก็ระยะห่างนะครับจากรถเรากับคันข้างหน้านะนะครับทีนี้นะครับลองมาดูอีกทีนะครับอพอทีนี้ปุ๊บนะครับเราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมครับแต่พอมีรถเขาเปิดไฟเลี้ยวเข้ามาในเลนที่เราจะออกไปเราก็อย่าเพิ่งนะครับรอจังหวะครับจังหวะนี้นะได้แล้วไม่มีรถมาแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บนะครับ พอเข้ามาในเลนนะครับปิดไฟเลี้ยวครับนะครับขับตรงไปก่อนครับนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เราวิ่งนะครับเลนสอง หรือไม่ก็เลนสามนะครับไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเริ่มขับรถแข็งแล้วนะครับ ไปวิ่งเลนสามถ้าเกิดว่าเลนสามมีรถขับช้าเราก็ต้องแซงอันนั้นก็ไปเลนสี่ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่เลยนะครับขับรถออกต่างจังหวัดวันแรกนะครับ มือนี่แบบเหงื่อแตกพักๆเลยนะครับอ่ะเราก็วิ่งเลนสองเลนสามไปครับนะครับ พี่ตั้มเลนสองเลนสามยังไงนับยังไงนะนะครับเลนสองเลนสามนับยังไงนะครับ เลนแรกซ้ายมือครับนะครับเลนแรกซ้ายมือเลยนะครับเลนที่สองคือ นับเข้าไปทางขวามือนะนะครับเลนที่สองนะครับเลนที่สามนับเข้าไปทางขวามือนะครับเลนที่สี่ก็คือเลนซ้ายสุดนะครับเลนขวาสุดนะครับอ่าอันนี้ก็คือเลนสี่นะครับเลนขวาสุดนะนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นมือใหม่วิ่งอยู่เลนสองแล้วอ่าโอเคนะครับ เริ่ม ขับไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งแช่ไปนะครับด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนะครับแล้วคันข้างหน้านะครับ เริ่มช้าแล้วนะเราเราจะเริ่มแซงเขาแล้วนะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างครับนะครับ ดูกระจกมองข้างมีรถมาไหมอ่ะมีรถมาเราก็อย่าเพิ่งออกนะครับเราก็ชะลอนะครับชะลอตามคันข้างหน้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าคันข้างหน้าเขาขับช้านะครับอ่ะดูอีกทีครับมีรถมาไหมอ่าไม่มีนะไม่มีเปิดไฟเลี้ยวครับ เติมคันเร่งครับกดคันเร่งลงนะครับ พอเข้ามาอยู่ในเลนนะครับปิดไฟเลี้ยวครับ อ่าแล้วก็เติมคันเร่งไปครับ อ่าเติมคันเร่งไปตอนนี้ผมวิ่งที่เก้าสิบแล้วนะนะครับวิ่งที่เก้าสิบแล้วนะครับอ่านะครับมือใหม่เราขับไม่เร็วนะครับวิ่งที่เก้าสิบนะครับถ้าสมมติว่า เราขับไม่ไม่กล้าขับเยอะนะครับเราก็วิ่งเก้าสิบไปครับเลนกลางไปครับ ง่ายๆชิวๆครับนะครับ อ่าทีนี้นะครับ พอพอเราเข้าอยู่มาอยู่เลนกลางแล้วเราก็วิ่งตรงไปของเรานะครับวิ่งเก้าสิบ อ่าแปดสิบห้า เก้าสิบของเราไปเรื่อยๆครับนะครับ สมมติว่านะครับ เพื่อนๆแบบโอ้ พี่ตั้ม เราขับช้านะคนอื่นเขาวิ่งกันร้อยกว่าเนี่ยเรามาวิ่งเลนกลางเก้าสิบมันจะไหวไหมนะครับ เอาจริงๆนะครับมันก็ได้ครับนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากวิ่ง ให้เร็วตามที่เพื่อนๆเขาวิ่งนะครับ เพื่อนๆก็แค่เติมคันเร่งไปครับนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเติมเยอะค่อยๆเติมไปครับนะครับ ค่อยๆขับไปนะครับคุมรถให้อยู่นะครับ อาจจะใช้ทฤษฎีที่ผมเคยสอนมาแล้วนะครับขับในการขับเพิ่มความเร็วนะครับนั่นก็คือเราเพิ่มความเร็วขึ้นไปทีละนิดนะครับแล้วก็ค้างไว้นะครับให้เราชินนะนะครับค้างไว้จนเราชินนะครับ เราก็จะขับได้ที่ความเร็ว นะครับเราก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมลองเริ่มเติมความเร็วนะนะครับอ่าตอนนี้นะครับ มาอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ โอ้นะครับ เก้าสิบหกมันเร็วไปหรือเปล่าพี่ตั้มนะครับเอาจริงๆนะครับถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะมองว่ามันขับเร็วเกินไปนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ขับรถแข่งแล้วนะครับ เก้าสิบหกบอกเลยว่าช้ามากนะครับแต่ไม่เป็นไรครับครับเราก็วิ่งช้าๆของเราไปนี่แหละครับประมาณเก้าสิบห้า เก้าสิบหกนะนะครับอ่านะครับ อ่าความเร็วที่เราวิ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่วิ่งนะครับ ความเร็วที่เพื่อนๆใช้กันนะครับ สำหรับมือใหม่ก็จะอยู่ที่ราวๆแปดสิบถึงเก้าสิบนะนะครับอยู่ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเริ่มคล่องขึ้นมาก็เริ่มวิ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยได้นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหาละ สมมติว่าขับรถมาแล้วนะครับเราจะแวะจุดพักรถนะครับแวะปั๊มน้ำมันนะครับแวะข้างทางแวะซื้อของนะครับ ทีนี้เรา ก็ต้องทำการเปลี่ยนเลนนะครับ ในการเปลี่ยนเลนนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับสิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือการมองกระจกมองข้างนะครับ นะครับ การการมองกระจกมองข้างนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเปลี่ยนเลนนะครับ เพราะจะทำให้เรานะครับ รู้ว่าเราเปลี่ยนเลนไปได้ไหมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเลนไปไม่ได้นะครับ แต่เราไม่มองข้างเราเปลี่ยนเลนไปเลยไปเลยนะครับ เราก็อาจจะถูกชนท้ายได้นะครับ อันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝึกมองกระจกมองข้างก่อนเปลี่ยนเลนทุกครั้งนะครับ นะครับ step step ในการ เปลี่ยนเลนนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับ step แรกนะครับอันดับแรกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ มองกระจกมองข้างที่เราจะไปนะครับ จะเลี้ยวซ้ายมองกระจกซ้ายหรือเลี้ยวขวามองกระจกขวาครับ อย่างที่สองนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับนะครับขั้นตอนที่สองเปิดไฟเลี้ยวนะครับ จะออกซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะออกขวาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเรามอง เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ดูดีๆครับว่ามีรถมาไหมเราไปได้ไหมนะครับ ถ้าเราไปได้เราก็หักพวงมาลัยไปครับ ถ้ายังไปไม่ได้เราก็ ขับตรงไปก่อนครับ รอจังหวะนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะออกซ้ายใช่ไหมครับ นะครับมองกระจกซ้ายครับนะครับ มีรถทัวร์อยู่ด้านหลังนะครับ แต่เขาวิ่งช้านะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ นะครับหักเข้ามาอยู่ในเลนครับ อ่า อย่างนี้ครับอ่านะครับเรา ก็ต้องเข้ามาอยู่ในเลนก่อนนะครับหักเข้าหักเข้ามาอยู่ในเลนก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ให้ไปทีละเลนนะนะครับ ไปทีละเลนนะครับ ดังนั้น เวลาเพื่อนๆนะครับ ขับรถไปแล้วญาติบอกว่าจะเข้าห้องน้ำหรือว่าเราจะเติมน้ำมันนะครับ เราก็ต้องมองไกลๆนะว่าด้านหน้ามีปั๊มไหมนะครับ ถ้าเราเห็นว่าแป๊บแล้วว่าด้านหน้ามีปั๊มเราก็เข้ามารอที่เลนสองครับ อ่ารอที่เลนสองรอไว้เลยนะครับ เราก็หาจังหวะนะครับ ที่จะเข้าเลนหนึ่งนะกลับไปเลนหนึ่งนะครับ เราก็ขับตรงไปก่อนครับ ขับไปด้วยความเร็วประมาณนะครับเก้าสิบสองเนี่ยผมวิ่งตอนนี้เก้าสิบสองนะนะครับก็วิ่งประมาณนี้ครับเออนะครับ เราก็วิ่งไปของเราครับ หาจังหวะเข้าให้ได้ครับ หาจังหวะเข้าซ้ายนะนะครับ สมมติว่าเราหาจังหวะเข้าได้แล้วนะครับ เราเปิดมองกระจกมองข้างครับเปิดไฟเลี้ยวครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราก็หักซ้ายครับ <coughs> นะครับ เข้ามาอยู่ในเลนนะนะครับอ่าตอนนี้เราก็มาอยู่เลนหนึ่งแล้วนะครับ พอเรามาอยู่เลนหนึ่งปุ๊บนะครับ เราก็หาจังหวะนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็หาจังหวะนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ออกไปปั๊มได้เลยนะครับอ่านี่นะครับนี่คือการเปลี่ยนเลนนะครับ เปลี่ยนเลนสี่เลนเวลาขับออกต่างจังหวัดนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับ เวลาขับรถนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมองให้ดีๆนะนะครับ มองกระจกมองข้างดีๆนะครับ กระจกมองข้างนี่สำคัญเลยนะครับ ในการเปลี่ยนเลนนะนะครับ อ่าเราสมมติว่าเราขับรถออกมาปุ๊บนะครับออกมาจากปั๊มแล้วนะครับ เรา อ่าด้านหน้านะครับ มีการชะลอนะครับ เราก็ต้องเบรกนะนะครับ เบรกนะครับ เบรกนะครับอ่านะครับ เพื่อ ให้เราอ่ามีระยะห่างนะครับอ่าทีนี้เขาขับช้าใช่ไหมครับอ่าเราจะมองเราจะออกขวานะครับ มองกระจกมองข้างครับ มีรถในเลนที่เราจะไปไหมไม่มีครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะครับ กลับมาอยู่ที่เลนนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ เมื่อเมื่อกลับมาที่เลนแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็ขับตรงไปก่อนครับนะครับ เราก็ขับด้วยความเร็วของเราไปนี่นะครับ เมื่อกี้เราวิ่งเราลดความเร็วมานะใช่ไหมครับ วิ่งประมาณสักแปดสิบใช่ไหมนะครับเราเราก็ ขับของเราไปเรื่อยๆครับแปดสิบนะครับค่อยๆเติมคันเร่งไปครับนะครับค่อยๆเติมคันเร่งให้ความเร็วเร็วให้ความเร็วของเรานะครับ เร็วขึ้นนะครับไปอยู่ที่ความเร็วเท่าที่จะทำได้นะนะครับ ด้านหน้านะครับ มีรถใหญ่ออกมานะครับ อุ้ยเราเป็นมือใหม่ตกใจนะครับ เรามองกระจกขวาก่อนครับนะครับ มองกระจกขวาปุ๊บนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ ไม่มีรถมาใช่ไหมอ่าไม่มีรถมาปุ๊บนะครับ พอกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ พออยู่ในเลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับนะครับ ให้เพื่อนๆตามหลังรู้มาว่าเราพอแค่นี้นะเราไม่เลี้ยวไปต่อเราไม่เปลี่ยนเลนแล้วนะนะครับเราก็ เราก็ปิดไฟเลี้ยวครับนะครับ เราก็วิ่งไปตามความเร็วของเรานะครับเนี่ยครับก็วิ่งไปประมาณ เก้า แปดสิบ เก้าสิบกิโลเมตรนะครับ เอาเท่าที่เราคุมรถได้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆถามว่าโอ้พี่ตั้มครับ เราวิ่งแค่เก้าสิบเองนะครับ เราจะวิ่งเลนสองหรือเลนสามดีครับ นะครับ อันนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีครับนะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับ มือใหม่เลยนะนะครับ ก็ต้องอย่างนี้ครับ คือเราขับเลน เราจะขับเลนสองเลนสามก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะนะครับ ถ้าเพื่อนๆถนัดเลนสองนะครับ ไม่อยากไปบังเพื่อนๆที่เขาขับเร็วนะครับ ก็วิ่งเลนสองไปครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้พี่ตั้ม เลนสามมันก็โล่งดีนะนะครับ ไม่มีรถสิบล้อมาอยู่ใกล้ๆก็ สบายใจดีนะ ถ้าไปขับใกล้ๆสิบล้อแล้วหัวใจจะวายเสียวๆกลัวสิบล้อจะลากไปกินข้างทางนะครับ ก็วิ่งเลนสามไปครับนะครับ แต่นะครับข้อห้ามเลยนะครับ ห้ามไปวิ่งเลนขวาเด็ดขาดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่วิ่งด้วยความเร็วนะครับ เก้าสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วเนี่ยสมมติว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะนะครับ แล้วเราไปแช่ขวานะครับ แล้วเราไปแช่ขวานะครับ ลองนึกสภาพนะครับ เพื่อนๆขับมาด้วยความเร็วร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะครับ แล้วมีคนมาแช่เก้าสิบเลนขวาเนี่ยครับ เวลาเราเปลี่ยนเลนเนี่ยก็อันตรายนะนะครับ ก็อาจจะมีการชนท้ายนะครับ หรือมีอาการหมั่นไส้นะครับ เขาอาจจะปาดหน้าเราได้นะครับ เราขับช้านะครับ เราก็วิ่งเลนเลนสองเลนสามไปครับนะครับ อ่าไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปวิ่งแช่ขวานะนะครับ เพราะว่าเลนขวาเนี่ยมีไว้แซงครับเนี่ยถ้าเราขับช้าใช่ไหมครับเนี่ยมันมีเลนขวาครับเขาก็แซงเราไปได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับนะครับเขาเขาก็แซงของเราไปได้นะครับ เราไม่ได้ไปบังลายเขานะ แต่ถ้าเราวิ่งเลนขวาสุดเนี่ยเขาไม่มีที่แซงแล้วนะครับ ขวาสุดมันเป็น barrier มันไปไม่ได้ครับนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับ เวลาที่วิ่งออกต่างจังหวัดนะครับวิ่งแปดสิบ เก้าสิบก็วิ่งเลนกลางไปครับ ที่เป็นถนนสี่เลนนะนะครับสี่เลนสามเลนนี่แหละครับก็วิ่งเลนสองเลนสามไปครับแต่ถ้ามีสามเลนนะครับเราก็วิ่งเลนสองไปนะครับอ่านะครับแต่ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับ เป็นสี่เลนนะครับเราก็วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับจะเลนสองหรือเลนสามก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับวิ่งช้ามากๆวิ่งหกสิบ วิ่งสี่สิบวิ่งหกสิบวิ่งเจ็ดสิบ ผมก็แนะนำไปเลนสองดีกว่าครับ นะครับมันอันนั้นอันนั้นมันก็ช้าไปสำหรับความเร็วทั่วไปนะวิ่งหกสิบ ถ้าเพื่อนๆวิ่งหกสิบเลนสามโอ้มันก็ช้าไปครับมันก็จะไปบังเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกอ่าเริ่มถนัดแล้วพี่ตั้ม เนี่ยออกต่างจังหวัดหลายรอบแล้ววิ่งแช่เก้าสิบได้แล้วนะครับเก้าสิบห้าได้แล้ววิ่งแช่ล้อวิ่งแช่ร้อยได้แล้วนะครับ ผมวิ่งผมวิ่งร้อยเนี่ยนะครับผมวิ่งเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับผมวิ่งแช่เลนขวาได้ไหมนะครับ ก็ผมก็ไม่แนะนำให้แช่เลนขวาครับ เลนขวาท่องไว้เลยนะครับมีไว้แซงครับนะครับเลนขวามีไว้แซงแล้วก็ไว้ทำความเร็วนะนะครับ เราวิ่งแค่เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับเราก็วิ่งเลนสองเลนสามไปถ้าเราวิ่งร้อยนะครับเราก็วิ่งเลนสามไปเรื่อยๆครับนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เรา ไม่ต้องไปแช่ขวาขวางใครนะนะครับจำไว้เลยนะครับไม่ต้องแช่ขวานะนะครับยกเว้นว่าเพื่อนๆจะแซงกันข้างหน้าอันนั้นนะได้ครับนะนะครับทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังแบบโอ้พี่ตั้มไม่ต้องพูดถึงร้อยเลยนะครับเอาแค่หกสิบนี้ก็หัวใจจะหวิวแล้วนะครับ สรุปเอายังไงครับพี่ตั้มให้วิ่งเลนตรงไหนนะครับสำหรับคนที่วิ่งนะครับหกสิบ เจ็ดสิบนะครับแปดสิบนะครับ ไม่เกินเก้าสิบนะก็วิ่งเลนสองก็ได้ครับ วิ่งเลนสองไปนะครับแต่ถ้าบอกว่าเออด้านหน้ามีสิบล้อกว่า ด้านหน้ามีสิบล้อนะครับ กลัวว่าจะไปเฉี่ยวเขานะครับเราก็มาขับเลนสามครับนะครับวิ่งเลนสามไปก่อนครับนะครับเพื่อเลี่ยงรถสิบล้อเลี่ยงรถหกล้อนะครับที่เขาวิ่งนะครับวิ่งทางซ้ายมือเราก็วิ่งเลนกลางไว้ก่อนครับ วิ่งเลนกลางตามไปเรื่อยๆครับนะครับไม่ต้องวิ่ง เร็วอะไรมากมายครับเราก็วิ่งเลนกลางไปครับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับที่เราเข้าไปใกล้นะครับรถสิบล้อนะครับ เราก็เบี่ยงมาทางขวานิดนึงครับอ่านะครับเบี่ยงให้ชิดเส้นปะทางฝั่งขวานิดนึงครับนะครับเราก็เบี่ยงออกมานะครับ เพื่อบางที เศษ อะไรของเขานะครับไม้เมยหรือว่าอะไรที่เขาบรรทุกมาอาจจะหล่นมาใส่เราเราก็เบี่ยงขวานิดนึงครับนะครับเบี่ยงขวานิดนึงนะครับพอพอเราแซงได้ปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กลางเลนนะครับ อ่านะครับเป็นวิธีที่ผมใช้ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เวลาขับรถมาขับรถมือใหม่ออกต่างจังหวัดนะนะครับเวลาเพื่อนๆมาเรียนเสร็จแล้วนะครับขับรถคล่องแล้วนะครับขับออกต่างจังหวัดนะครับผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ วิ่งเราก็วิ่งแปดสิบ เก้าสิบไปเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆมั่นใจแล้ววิ่งร้อยได้ก็วิ่งเลน เลนสามไปนะครับเก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบก็วิ่งเลนสามไปครับนะครับ ช่วงจังหวะแซงก็ออกขวาไปนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับสมมติว่าเราวิ่ง วิ่งแปดสิบนะนะครับแต่เลนสามข้างหน้าช้านะครับเรามองกระจกข้างครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับ รถไม่มีรถมานะรถโล่งๆนะครับอ่าเมื่อเราแซงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มองกระจกข้างมองซ้ายครับครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ นะครับ อ่า กลับเข้ามาอยู่ในเลนของเราครับเลนสามเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปแช่ครับนะครับอ่าทีนี้ เวลาเพื่อนๆนะครับขับออกต่างจังหวัดนะครับ พาญาติไปเที่ยวนะครับ หรือว่าไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ ที่มีสามเลนสี่เลน เพื่อนๆก็ใช้วิธีผมได้เลยนะนะครับ วิ่งแช่เลนกลางไปนะครับ วิ่งประมาณแปดสิบเก้าสิบนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับนะครับ อ่าว่างๆนะครับรถเริ่มเริ่มอ่ารถเริ่มโล่งๆแล้วนะครับ ก็ลองเติมคันเร่งดูครับ เติมนิดนึงนะครับ ให้รถมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ เมื่อ เมื่อรถมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติว่าเราวิ่งเคยวิ่งที่ เก้าสิบห้า ใช่ไหมเราก็ลองเติมไปที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ดูครับ อ่านะครับ แล้วก็ค้างไว้ครับนะครับค้างไว้ค้างคันเร่งไว้นะครับ อ่าค้างไว้เสร็จแล้วนะครับ โอ้เก้าสิบเจ็ด เริ่มได้แล้วนะครับเติมก็เปลี่ยนเป็นเก้าสิบแปดครับเติมคันเร่งดูครับ อ่าเก้าสิบแปดเริ่มคุ้นแล้วนะครับมันเราก็เอารถอยู่นี่หว่านะครับเก้าสิบแปดใช้ได้นะนะครับเอารถอยู่อ่ะเติมลองเติมเป็นเก้าสิบเก้าดูครับ อ่าค่อยๆเติมคันเร่งไปครับนะครับ เติมเป็นเก้าสิบเก้าไปนะครับ อ่าเติมคันเร่งไปนะครับโอ้ถึงเก้าสิบเก้าแล้วนะครับโอ้นะครับเราก็แช่ไว้ครับแช่ไว้ครับ แช่ไว้ครับแช่ไว้แช่ไว้นะครับอ่าแล้วก็ชินนะครับแล้วก็ดูนะครับลองดูนะครับอ่าพอชินแล้วนะครับเริ่มชินแล้วนะครับแล้วก็อ่าโอเคโอ้หัวใจจะวายนะครับวิ่งได้เก้าสิบเก้าแล้วนะครับชีวิตนี้นะครับโอ้ดีใจสุดๆแล้วครับอ่าแล้วก็เราก็ขับไปงี้ครับนะครับ แล้วก็แช่ความเร็วที่เราแช่ได้นะครับ แล้วก็แช่ความเร็วที่เราแช่ได้นะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆของเรานะครับ อ่าพอเราชินที่เก้าสิบเก้าแล้วก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยดูนะครับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยดูนะครับ เอาให้ชินนะครับที่หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนเพื่อนๆชินที่ความเร็วหนึ่งร้อยแล้วเคยขับหนึ่งร้อยได้แล้วนะครับก็ก็ชิวๆแล้วทีนี้นะครับแล้วก็ เวลาเวลาขับครับเราก็จะได้สร้างนะครับความคุ้นเคยกับความเร็วที่เราวิ่งนะครับ อ้าวทำไมพี่ตั้มต้องให้เรามาวิ่งที่ร้อยด้วยล่ะนะครับ ก็เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ ความเร็วที่เพื่อนๆใช้กันก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยสิบนะนะครับ โดยเฉลี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะวิ่งกันนะครับที่หนึ่งร้อยนะครับส่วนใหญ่นะนะครับการที่วิ่งหนึ่งร้อย ก็แสดงว่าเราก็เป็นคนส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็ไม่ไปขวางทางใครแล้วนะครับเขาวิ่งกันหนึ่งร้อยเราก็วิ่งกันหนึ่งร้อยครับก็วิ่งไปเรื่อยๆครับนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับถนัดที่ความหนึ่งร้อยแล้วนะครับเรามีความชำนาญที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็ ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปขวางทางใครแล้วนะนะครับเราก็วิ่งเลนกลางของเราไปเรื่อยๆนี่แหละครับนะครับถ้าคันหน้าช้าเราก็แซงนะครับพอแซงเสร็จแล้วเราก็กลับเข้ามาอยู่ในเลนของเราเลนกลางนะครับก็แบบนี้นะครับ สมมติว่านะครับด้านหน้านะครับ เราจะเข้าปั๊มนะครับ พี่ตั้มลองดูอีกทีสิทำยังไงนะนะครับ มองกระจกมองซ้ายครับมีรถมาไหมครับไม่มีรถมานะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปลี่ยนเลนครับนะครับ พอรถเรานะครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับเราก็ ยกเลิกไฟเลี้ยวนะครับแล้วเราก็ขับเข้าไปครับนะครับ ดูกระจกมองซ้ายอีกทีนะครับ ด้านหน้าจะเข้าปั๊มแล้วนะครับเราแซงรถสิบล้อมานะครับเห็นด้านหน้าเต็มคันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ นะครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ พอกลับเข้ามาอยู่ในเลนเราก็ปิดไฟเลี้ยวครับแล้วก็ชะลอครับชะลอนะครับแล้วก็เท้าแตะเบรกนะนะครับแล้วเราก็ เข้านะครับชะลอชะลอรถแล้วก็เข้าไปในปั๊มได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับการ ขับรถนะครับ สี่เลนนะครับในการเปลี่ยนเลนแต่ละเลนนะครับเข้าไปยังไงออกยังไงนะครับจะออกซ้ายสุดนะครับเพื่อจะออกไปปั๊มน้ำมันจะออกขวาสุดนะครับเพื่อเข้าเลนกลางนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการขับรถออกต่างจังหวัดนะครับสี่เลนนะครับ ก็เป็นทริคส่วนตัวนะครับก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับเอามาแชร์เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและก็อย่าลืมครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ